สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัส่ดีคุณน้ำนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะครูโอ
ครับ สวัสดีเด็กๆนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองนะครับ ที่อยู่ทางบ้านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้นะครับ ผมคุณครูโอนะครับ ครู Manit Sukmanee ครับ
ค่ะแล้วก็คุณครูนะคะคุณครูน้ำค่ะคุณครูอัญชุลีชินุรัตน์ค่ะ
ครับ ก็เราสองคนนะครับเป็นครูสอนวิชา อ่าโดยครูโอนี่สอนวิชาดนตรีนะครับ คุณครูน้ำสอนวิชา
นาฏศิลป์ใช่
นาฏศิลป์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะครับเนาะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็เป็นการมาพบเจอกันก่อนนะครับ ในสัปดาห์แรกนะครับ ตารางสอนการเรียนออนไลน์นะครับของของช่วงชั้นเรานะครับป หนึ่งถึงป สามนะครับ ของครูโอจะเป็นวันพุธ
ค่ะแล้วก็ของครูน้ำก็จะเป็นวันศุกร์ของเราจะเรียนช่วงบ่ายทั้งสองวิชาเลยนะคะ
ช่วงบ่าย อ่าเป็นวันพุธกับวันศุกร์นะครับ ผู้ปกครองก็รอติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอการสอนทั้งของครูโอและของคุณน้ำนะครับ ซึ่งจะฝากลงไปในไลน์ผู้ปกครองของแต่ละห้องนะครับป หนึ่งป สองป สามเลยนะครับ คุณครูน้ำครับ การเรียนการสอนของเราเนี่ยเราเราจะเรียนยังไงแล้วเราจะสั่งงานทางไหนครับ
ถ้าสำหรับในการเรียนออนไลน์ตอนนี้นะคะหรือว่า on hand ตอนนี้นะคะเอกสารของเราทั้งสองคนนะคะก็คือไม่ไม่ได้มีในในส่วนของหนังสือเรียนแล้วก็ในส่วนของใบงานเลย
อืมครับ
ฉะนั้นส่วนใหญ่งานที่เราจะส่งเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการส่งเป็นภาพหรือส่งเป็นคลิปสั้นๆสำหรับเด็กๆนะคะคืออันนี้คือเด็กๆทำเองก็ได้หรือว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยช่วยก็ได้นะ
อืม อาจจะช่วยกันดูเนาะ
ใช่ค่ะก็ส่งเป็นในลักษณะนั้นเพราะว่าที่เราเรียนกันในวิชาของเราจะเป็นส่วนใหญ่เป็นวิชาปฏิบัติ
ครับ ปฏิบัติร้องเล่นเต้นรำทำเพลงเป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะฉะนั้นงานส่วนใหญ่ของเราอะก็ถ้าถามจริงๆก็คือจะเน้นเป็นเรื่องของภาพ
อืม
ภาพจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าจะแบบเป็นเขียนหรือเป็นอะไรเนี่ยอาจจะเป็นในระดับน้องน้องอ่าระดับพี่ปสามที่แบบว่าอาจจะมีเขียนบ้างทำแบบฝึกหัดบ้างแต่ว่าถ้าเป็นน้องๆส่วนใหญ่เนี่ย เราก็เน้นในเรื่องของเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายฝึกทักษะร้องรำทำเพลงแล้วก็ส่งเป็นภาพหรือส่งเป็นคลิปมาค่ะ
นะครับส่วนวิชาดนตรีนะครับก็จะเป็นการสอนแบบสั้นๆเนาะจริงๆไม่ใช่ดนตรีหรอกทั้งดนตรีและนาฏศิลป์เลยนะครับนาฏศิลป์ก็เป็นการสอนสั้นๆคลิปวิดีโอนี้พยายามจะไม่ให้เกินห้านาทีเนาะ
ค่ะ
ห้าถ้ามากสุดก็อาจจะ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีเนาะ
ค่ะ
นะครับก็โดยที่ครูน้ำนะครับแล้วก็ครูโอนะครับจะอัดวิดีโอเนาะหรือบางบางอย่างอาจจะแทรกวิดีโอเสริมเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ของครูน้ำนี่จะเป็นการลงใน YouTube หรือเปล่าเอ่ย
ก็จะมีในส่วนของที่คุณน้ำสอนเองด้วยเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็คงอย่างที่บอกก็คืออาจจะประมาณไม่เกินห้าถึงเจ็ดนาทีที่คุณครูอาจจะแนะนำว่าทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะมีแปะลิงก์
ครับ อ่า
นะของ YouTube ใส่ลงไปด้วยก็อันนี้ก็แล้วแต่แบบฝึกหัดหรือแล้วแต่หน่วยการเรียนรู้แต่ละงานที่จะมอบให้เด็ก
อ๋ออันนี้ที่เราอธิบายตรงนี้นะครับเพราะว่านอกจากเด็กๆที่ดูแล้วเนี่ยเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจโดยเฉพาะเด็กเล็กเนาะป สอง ป หนึ่งเนี่ยนะครับดังนั้นผู้ปกครองที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับหลักๆก็คือวิชาดนตรีและนาฏศิลป์เรียนวัน
ค่ะ
พุธและวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับ โดยการสอนก็คือเป็นการฝากลิงก์วิดีโอไปให้ในไลน์กลุ่มนะครับ รับชมคลิปประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที
ค่ะ
แล้วคุณครูก็อาจจะสั่งงานลงไปในวิดีโอนั้นเลยนะครับอาจจะมีให้น้องๆได้ฝึกทำท่าทางบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือฝึกตอบคำถามบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทางผู้ปกครองนะครับ ในการช่วยดู อยู่กับน้องนะครับ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ หลังผู้ปกครองเลิกงานนะครับ เปิดดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ หรือถ้าเกิดมีอะไรไม่เข้าใจสงสัยก็สอบถามครูประจำชั้น แล้วเดี๋ยวให้ครูประจำชั้นเนี่ยสอบถามผ่านครูประจำวิชาอย่างพวกเราก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะได้ ตอนนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเน้นๆคือวิชาเราไม่ได้เหมือนวิชาการนะคะที่จะต้องมีหนังสือแบบเรียนในการที่ต้องมาทำในแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเน้นให้เด็กๆมีความรู้สึกสนุกสนานรู้สึก ชื่นชอบกับการที่เรียนดนตรีเรียนนาฏศิลป์อย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องเป็นงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉะนั้นคุณผู้ปกครองหรือว่าน้องๆก็ไม่เด็กๆก็คงไม่ต้องแบบ เครียดมากหรือซีเรียสมากว่าถ้าไม่มีงานไม่ได้เปิดดูหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้แค่รู้ว่าอย่างน้อยตอนนี้เป็นแค่พื้นฐานที่ให้เด็กๆเริ่มเรียนรู้พอเปิดมาจริงๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้ลงมือเรียนกับพวกเครื่องดนตรีต่างๆในการปฏิบัติจริงที่เห็นอย่างเห็นด้านหลังครูโอเงี้ย
ครับ อ่า
อ่าเด็กปหนึ่งปสองปสามได้ใช้นะคะก็เวียนกันไปได้ได้ใช้แต่ว่าตอนนี้ในในช่วงสถานการณ์แบบนี้
โควิดเนาะ
เนาะเราก็เลยอาจจะต้องเรียนในการที่แบบเห็นหน้ากันแล้วก็เราก็มีระยะห่างใส่แมสล้างมือ
ครับ
นะคะซึ่งคุณครูเองก็ห่วงใยในเรื่องตรงนี้เหมือนกันก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้เปิดเรียนแล้วก็มาเรียนด้วยกันพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะน่าจะผ่านไปด้วยดีครู
เนาะ
นะคะ
ก็สุดท้ายเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอสรุปสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือวิชาดนตรีและวิชานาฏศิลป์นะครับดนตรีป หนึ่งถึงสามจะเรียนในวัน พุธช่วงบ่ายนะครับและนาฏศิลป์จะเรียนในวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับลักษณะการสอนของพวกครูก็คือเป็นการอัดวิดีโอสั้นๆนะครับให้พวกเราได้รับชมนะจ๊ะ แล้วก็มีงานอยู่นั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับการนำเสนอการแนะนำตัวของครูโอและคุณน้ำก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย